ฉันขอเรียกเลดี้ ว่าวาเลรีด้วยได้ไหม คะ ทำไมล่ะคะ ก็ได้ยินว่าความสัมพันธ์ต้องมีขั้นตอนนี่นา ไม่สิแล้วทำไมถึงเป็นฉัน เพราะนี่คือครั้งแรก ฉันเลยยังเก่งไม่มากพอ และยังมีข้อผิดพลาดอยู่มากทีเดียว อะไรของเขาเนี่ย เพื่อที่จะเรียกเซเลเนียว่า เจีย ฉันอยากซ้อมกับเธอดูก่อน หมายถึงอะไรแบบนี้เหรอ แต่ฉันจะพยายามเพื่อพัฒนาต่อไป เรื่องนั้น ฉันดีใจมากจริงๆ ที่เลดี้เข้าหาฉันก่อน ขอเรียกไม่ได้เหรอ จะว่าไปนอกจากองค์รัชทายาทกับฉัน ใครจะให้คำปรึกษาเรื่องความรักกับดยุคผู้อ่อนหัดเรื่องความรักได้อีกอะได้ค่ะ ถ้าแค่เรียกชื่อละก็ ฉันอยากให้เธอเรียกฉันว่าไคลัสด้วย คะ เพราะเซเลเนียก็เรียกว่าไคลัสเหมือนกัน ใช่ไหมคะ เซเลเนียเองก็เรียกฉันว่าไคลัส ฉันเลยอยากให้วาเลรีเรียกฉันแบบนั้นด้วย เริ่มเลยเหรอ เหนื่อยใจจริง ค่ะ ตามนั้นก็ได้ ยังไงก็เถอะ มันก็ยังเป็นข้อเสนอที่น่าลำบากใจอยู่ดี ฉันก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องหลบหน้าเขาสักพัก คุณหนูมีชุดเดทตัวใหม่ส่งมาจากวุฒิสภาค่ะ แต่ไม่จำเป็นต้องหลบสักนิด คุณหนูปวดเมื่อยตรงไหนเหรอคะ เพราะไม่ได้เจอท่านดายุกเลยสักครั้ง จนกระทั่งถึงวันจัดพิธีหมั้น ก็โล่งอกอยู่หรอก แต่ทำไมกันนะ ความรู้สึกกวนใจแปลกๆนี้ รอใครอยู่เหรอคะ ที่ผ่านมาดูเหมือน ฉันจะหุนหันพลันแล่นเกินไปหน่อย ฉันจะหักห้ามใจตัวเองแล้ว โล่งอกไปทีนะครับ ที่รู้ตัวสักที ในนิยายรัก พวกผู้หญิงมักจะสนใจผู้ชายที่ดูร้ายกาจ แต่พอได้รับจดหมายจากบุตรของตระกูลโบลเชค ฉันก็ครุ่นคิดอยู่หลายวัน และก็ได้รู้ว่ามันไม่ถูกต้อง โอ้ หมายถึงน้องคนสุดท้องของเลดี้โบลเชคสินะครับ เห็นว่าอายุประมาณ 12 ปี สวัสดีครับ ผมมาจากตระกูลโบลเชคนะครับ เนื่องจากการเข้าร่วมพิธีหมั้น ทางนั้นสุขสบายดีใช่ไหมครับ ท่านพี่เป็นคนไม่ยอมให้ใจกับใครง่ายๆ อาจจะทำให้โดนเข้าใจผิดว่าเป็นคนเย็นชา แต่ที่จริงท่านพี่เป็นคนที่อบอุ่นยิ่งกว่าใครเลยครับ ถ้าท่านดายุกเป็นคนที่ไว้ใจได้จริงๆ มาแชนมาตอนไหนเนี่ย ท่านพี่ก็จะเปิดใจและปฏิบัติต่อท่านดายุกอย่างอบอุ่นครับ ได้โปรดอย่ามองท่านพี่ไม่ดีเลยนะครับ และฝากดูแลท่านพี่ให้ดีที่สุด เท่าที่ท่านดายุกจะทำได้ด้วยครับ ฉันมองข้ามความจริงที่ว่าทุกคนย่อมมีความแตกต่างในตัวเองไป จากความผิดพลาดครั้งก่อน ดูเหมือนเลดี้จะคิดว่าการเข้าหาอย่างกระทันหัน ด้วยท่าทางที่น่ากลัวเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ฉันคิดว่านางน่าจะชอบคนที่สุภาพและให้เกียรตินะ เพราะงั้นคราวนี้ ฉันจะเข้าพิธีหมั้นด้วยความสุภาพเรียบร้อย พิธีหมั้นของดายุก ถ้ามองแบบผิวเผิน มันก็เป็นงานที่ผู้ใหญ่มาร่วมแสดงความยินดี ให้กับการเริ่มต้นของคู่หนุ่มสาวที่ดูเหมาะสมกัน ผมได้ยินมาว่าความจริงแล้วท่านดายุกมีคนรักตัวจริงอยู่แล้วนี่ คนที่ผมสีดำ เป็นหญิงงามหาที่ติไม่ได้เลยละ ดูเหมือนคู่หมั้นจะเป็นแค่ลูกสาวของตระกูลไม่ใช่ตระกูลดายุกด้วยซ้ำ สงสัยเป็นเพราะแต่งตั้งให้เซเลเนียฮอวินเป็นคู่หมั้นไม่ได้นั่นแหละ ก็เลยต้องให้ผู้หญิงอื่นมาเป็นหุ่นเชิดแบบนั้น เลดี้โบลเชคมาถึงพิธีแล้วครับ ทั้งท่าทาง และสีหน้าของทั้งคู่ บรรยากาศ ในแต่ละช่วงเวลาทำให้ลูกคิดในสมองของทุกคนในที่นั้นคิดคำนวณอย่างรวดเร็ว และท้ายที่สุดสัญชาตญาณของพวกเขาก็รับรู้ได้ ไม่จำเป็นต้องนึกถึงเซเลเนียฮอวินอีกแล้ว ตัวจริงคือคนนี้นี่เอง นี่โมเร บังอาจนักนางผู้หญิงคนนั้น กับท่านพี่ไคลัส